นี่พาพี่น้องมาตัด ตรีนไก่ใต้น้ำพี่น้องนี่ ซุปเปอร์ใต้น้ำโอ้ย เครื่องแน่นๆพี่น้องแซ่บๆบัดนี้ แบบ ถึงพริกถึงขิงเลยพี่น้องนี่โอ้ย ตีนเปื่อยๆใหญ่ๆ อืม อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับผมวันนี้บ่าวน้ำพาพี่น้องมากิน ตรีนไก่ใต้น้ำพี่น้องแซ่บๆบัดนี้ได้ข้าวสวยพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมากินข้าวสวย พี่น้องมาซุปเปอร์ใต้น้ำนี่ น้ำนัวๆจัดแบบ เข้มข้นพี่น้อง อืมพู้นน่ะพริกไทยหอมกะเพรา ใส่แนวพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าว <laughs> แซ่บๆบ่าวบ้านนา อืม นัว ถือว่าแนวนั้น ตีนเปื่อยๆ ใหญ่ๆ อืม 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 กะเพรา อืม น้ำราดพี่น้อง อืม อย่างนัว ผักก็เป็นสลัดพี่น้อง อืม อวบๆเลย อืม เปื่อยเลยครับ อืม แบบนัว น้ำนัวๆแนวนี้โอ้ย อืม อืม สูตรบ่าวบ้านนาเนี่ย ถึงเครื่องเลยพี่น้อง อืม เปื่อยละมุนแฮงอืม อืม ใบบักกูดหอมๆกะเพราพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือ อืม อืม พาพี่น้องกินข้าวสวยมื้อนี้ <laughs> อืม อืม รสชาติเนี่ยสุดยอดพี่น้อง หอม หอมเครื่องสมุนไพร บ่าวบ้านนาปั่น ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม พริก พริกจินดา พริกแห้ง แล้วก็พริกไทยนะพี่น้อง อืม ตบแล้วกะเพรา หอมแซ่บเลย อืม เมนูนี้เป็นกับแกล้มกันเลยพี่น้อง <laughs> อืม อืม กับข้าวก็แซ่บ กับแกล้มก็เลิศ อืม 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 มือแล้วมันจั่งถึงใจ อืม กะเพรานี่แบบเป็นดอกครับพี่น้อง ใส่มาเบิดดอกเบิดนี่เลย โอ้ย หอม สุดยอดคักอีหลี อืม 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 เปื่อยดีครับ อืม น้ำนัวๆ ราดข้าวสวยแนวนี้ อืม ฟิน อืม อืม เครื่องสมุนไพรบ่ต้องสืบพี่น้อง แบบเข้มข้นเลยนะ คันบ่าวบ้านนาลงมือนี่ <laughs> อืม กลมกล่อมอีหลี อืม ว่าอืม อืม อืม ขาแกงไปก่อน เขาว่าง อืม พี่น้อง โล่งล็อกเลยเนี่ย อืม อืม เปื่อยครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาตุ๋นไว้อย่างแบบ อืม อืม แบบฟดโอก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 เลย อืม มือใหญ่ๆเลย ผักกะเพรา หอม อืม น้ำในแบบนัว ห้ามพลาดพี่น้องเมนูนี้ ลองมันนะครับผม อืม เอาไปเฮ็ดแต่น้ำ ใส่เครื่องถึงแนวเนี่ย บู๊ เด็ดอีกหนึ่งเมนูเลย คักต้มซุปเปอร์เลย แซ่บคนละแบบพี่น้อง แซ่บคนละอย่าง แบบนี้สิหอมเครื่อง เครื่องสมุนไพรสิแน่นเลย อืม อืม ข้าวสวยมันมาหลายอยู่ เสร็จตับเลย อืม อืม สวยวางล่างพี่น้อง อืม ข้าวเบิดก่อน กาบ่ถือ <laughs> ว่าตีกินแต่ข้าวเหนียว มันนี่เป็นมันเป็นข้าวสวย ว่ามันตักมาหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเอ้า กินแกมไป อืม หอมสด รสดี รสน้ำปลา ซอสหอยพี่น้อง บ่าวบ้านนาใส่เครื่องแบบนั้นๆเลย สูตรบ่าวบ้านนาสิหยอดน้ำกระเทียมดองจักหน่อย น้ำกระเทียมดองเพิ่มความหวาน ความกลมกล่อม มันสิละมุน อืม อืม ผู้ใดบ่ทันได้เมนูกับแกล้ม จัดเลยครับผม เด็ดมากๆเลยเนี่ย แนะนำเลยเมนูนี้ ตีนไก่ใต้น้ำ อืม อืม เอาเบิดก่อน ความแซ่บ อืม ตัวเปลือกขนาดหนัง อืม เข้าเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เข้มข้นนัวกลมกล่อมเลย เอา จะเป็นเมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องครับผม ซุปเปอร์ใต้น้ำ ตีนไก่ใต้น้ำแซ่บๆแบบเข้มข้นเข้มข้นเลย ถึงพริก ถึงพริกถึงเครื่องถึงแกงนะพี่น้อง เอาครับพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์หลายๆครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยนำครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ